สวัสดีครับ วันนี้จะพาเข้าเยี่ยมชม บ้านสวยราคาดีพื้นที่เยอะนะครับในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่โครงการแทมมารินนะครับโครงการนี้อยู่ใกล้โรงพยาบาลสันทรายมอแม่โจ้แล้วก็เทศบาลตำบลป่าไผ่นะครับบนพื้นที่ 189 ตารางวานี้เหมาะแก่การทำธุรกิจส่วนตัวนะครับก่อสร้างเพิ่มเติมหรือว่าทำเป็นสวนนะครับจัดตกแต่งสวนสบายมากครับเพราะพื้นที่กว้างขวางมากครับผม พื้นที่โรงจอดรถนะครับสามารถจอดรถได้มากกว่า2คันนะครับ ส่วนถนนทางเข้ามานะครับทางโครงการได้เทคอนกรีตเข้ามาให้เรียบร้อยแล้วครับผมทางโครงการเรานะครับได้ติดตั้งประปาให้เรียบร้อยนะครับมีทั้งปั๊มน้ำแล้วก็ถังเก็บน้ำบนดินนะครับให้เรียบร้อยแล้วครับผมบริเวณนี้คือ ต่อมาจากห้องครัวนะครับผมทางโครงการได้ติดตั้งปลั๊กแล้วก็ น้ำทิ้งแล้วก็ก๊อกน้ำนะครับเพื่อเป็นที่ซักล้างให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปเราจะพาชมในตัวบ้านนะครับประตูบ้านนะครับก็เป็นประตูแบบบานเลื่อนนะครับผม บานเลื่อนสองฝั่งนะครับ เชิญครับผม สิ่งแรกที่จะเจอก็คือห้องโถงของเราก็จะมี โซฟาตู้เคาน์เตอร์วางสำหรับวางทีวีนะครับผมไว้สำหรับวางทีวี home theater นะครับหรือว่าอุปกรณ์เครื่องเสียงต่างๆได้นะครับรวมไปถึงชั้นวางต่างๆนะครับ ใช้สำหรับวางตกแต่งของตามใจชอบได้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับหลังจากเป็นโซน นั่งเล่นเรียบร้อยแล้วนะครับจะมาเป็นโซนรับประทานอาหารนะครับเราก็จะมีโต๊ะรับประทานอาหารให้นะครับโซนนี้นะครับ ไปนะครับก็จะพาไปชมห้องครัวนะครับ มาเลยครับห้องครัวนะครับห้องครัวของเราก็จะเป็นเคาน์เตอร์รูปตัว L นะครับ มีความแข็งแรงทนทานนะครับ ด้านล่างก็จะมีตู้ไว้สำหรับนะครับเก็บของต่างๆนะครับไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นตู้แขวนนะครับพร้อมกับฮูดดูดควันนะครับส่วนตู้แขวนนี้นะครับก็คือไว้สำหรับวางจานแล้วก็อุปกรณ์ห้องครัวได้เลยนะครับ มีพื้นที่ให้เยอะนะครับผม ฮูดดูดควันที่กล่าวไปก่อนนะครับคนนี้ก็ครับ มีทั้ง ไฟนะครับไฟในการทำอาหารตัวดูดนะครับผม นี่นะครับผม ต่อไปเราก็จะมาดูห้องนอนที่4นะครับด้านล่างนะครับ ครับ ห้องนี้นะครับเหมาะสำหรับครอบครัวนะครับที่มีผู้สูงอายุนะครับไม่สะดวกในการขึ้นขึ้นลงลงนะครับใช้สำหรับเป็นห้องรับแขกได้นะครับผมส่วนผ้าม่านนี้ก็ทับแถมให้อยู่แล้วครับผมต่อไปครับ ห้องน้ำด้านล่างของเรานะครับ ครับก็จะแยกนะครับแยกโซนเปียกโซนแห้งให้เรียบร้อยนะครับสุขภัณฑ์ของเราก็เป็น ของ American Standard นะครับ ครับผม มาดูห้องเก็บของนะครับใต้บันไดนะครับ ตัวนี้ห้องเก็บของใต้บันไดนะครับของเรา ห้องเก็บของ ใหญ่โตมากนะครับไว้สำหรับเก็บอุปกรณ์เครื่องมือช่างต่างๆนะครับผมครับผมเดี๋ยวเราไปขึ้นไปชั้น 2 กันนะครับผม เชิญนะครับ ครับผมต่อไปก็จะพามาชมห้อง Master Bedroom นะครับผม ห้อง Master Bedroom ของเรานะครับก็จะมี ส่วนนี้เป็นเตียงนะครับเตียงขนาด 6 ฟุตนะครับผมนอนสบายเลยนะครับ 6 ฟุตนี้ก็จะเป็นไฟครับไฟเล่นไฟหัวเตียงนะครับผมมี3ให้3ระดับนะครับ แล้วแต่ลูกค้านะครับผม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นระเบียงนะครับระเบียงก็ มีขนาดที่กว้างขวางมากนะครับผม สามารถมองวิวหน้าบ้านนะครับต่างๆได้ ภายในห้อง Master Bedroom ตัวนี้นะครับ ก็จะมีห้องน้ำ ส่วนตัวห้องน้ำในตัวนะครับผม โซนของห้องน้ำนี่ก็จะเป็น กว้างขวางนะครับเป็นแบบอาจจะแยกโซนเปียกโซนแห้งให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนเครื่องทำน้ำอุ่นเราก็แถมให้นะครับสุขภัณฑ์ต่างๆนะครับเป็นของ American Standard ครับผม นะครับ ต่อมาถัดจากห้องน้ำนะครับก็จะเป็นโซน นั่งเล่นนะครับก็จะมีโซฟาให้นะครับภายในห้องนะครับ โซนนี้นะครับพอนั่งพักผ่อนสบายๆสามารถมองวิวนะครับถนนใหญ่ ด้านหน้าได้เลยนะครับผม หรือว่าเป็นโซนในสวนนะครับ ไปนะครับผมจะพามาดู โซนของห้องแต่งตัวต่างๆนะครับก็จะมีตู้นะครับ ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่นะครับให้ไปเลยนะครับแบบจุๆนะครับใส่เสื้อผ้าได้2ท่านนะครับอย่างน้อยนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นโซนตัวนะครับตัวนี้ก็จะมีเคาน์เตอร์ในการแต่งตัวนะครับมีโต๊ะให้นะครับมีกระจกบานใหญ่ๆให้นะครับตัวนี้นะครับสามารถ create ไว้สำหรับเป็นโต๊ะทำงานหรือไว้สำหรับวางทีวีต่างๆครับได้นะครับผมถัดมาจากห้อง Master Bedroom นะครับก็จะเป็นห้อง ที่2นะครับผม ดูสังเกตดูนะครับพื้นที่กว้างขวางใหญ่มากนะครับใช้เป็นห้องอเนกประสงค์ ห้องพักนะครับหรือเป็นห้องสำหรับ บุตรหลานของท่านนะครับเด็กๆนะครับต่อไปนะครับจากห้องนอนที่2นะครับเราจะมา ห้อง ที่3นะครับ ห้องที่3นะครับ ห้องที่3ด้านบนชั้น2นะครับห้องนี้ก็ใหญ่ไม่แพ้ ห้องที่2เหมือนกันนะครับ ห้องนี้ก็สามารถเหมือนเดิมครับทำเป็น ห้องอเนกประสงค์ต่างๆนะครับแล้วแต่นะครับจะเป็นห้องนอนสำหรับลูกสำหรับครอบครัวที่มีลูกหลายคนนะครับผมบนนะครับ เป็นห้องน้ำรวมด้าน2ด้านบนนะครับผม ห้องนี้ก็กว้างขวางเหมือนเดิมนะครับผมแยกโซนเปียกโซนแห้งให้เรียบร้อยนะครับมีกระจกเทมเปอร์นะครับมากั้นเหมือนกันนะครับส่วน เครื่องทำน้ำอุ่นเราก็แถมให้นะครับผมสุขภัณฑ์ก็เช่นเดิมครับของ American Standard ครับผม สำหรับบ้าน 2 ชั้นในโครงการแทมมารินนะครับราคาเพียง 4.9 ล้าน ไม่ว่าคุณจะทำเป็นค้าขายหรือที่อยู่อาศัยเองนะครับผมในพื้นที่กว้างๆนะครับสนใจนะครับ ติดต่อได้ตามที่ขึ้นให้เลยนะครับผม